When star falls into the sky, the sun.
ตอนนี้เราอยู่ที่แมคโครนะครับ เราจะไปซื้อของสดเพื่อที่จะไปทำอาหารแจกกันนะครับ เอออะไรอะ ต่อไปนะครับ จะมาเลือกวัตถุดิบในการทำอาหารกันนะครับ หนึ่งไข่ สอง หมูสับ หรือว่าหมูบด
จับเอาเลยเหรอ
สาม หอมหัวใหญ่ สี่ โอเอาแครอทมาฝาก ห้า ต้นหอม นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราได้มานะครับ
แพนก่อน
ของบางอย่างที่เรามีเราก็ไม่ซื้อนะครับ เราไปทำอาหารกันเลย
เดี๋ยวลองถ่ายดูนะ
ตอนนี้เรากำลังเตรียมวัตถุดิบเพื่อที่จะไปทำอาหารไปแจกกันนะครับ
ชอบไปไหนนอกจากแมคโครไหม
ชอบไปท็อปคลับหลังเซ็นทรัลพระรามสอง
ที่ไหนนะ
ท็อปคลับหลังเซ็นทรัลพระรามสอง
เออ
ก็ตัดมาที่เขา ประเด็นที่สามอ่ะคือการนำเข้าหรือว่าส่งออกสินค้า คือปัจจุบันเนี้ยมันมีสถานการณ์โควิดเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าการส่งออกล่าช้าหรือไม่ตรงตามเวลาที่กำหนด สินค้าอาจจะเน่าเสียหรือว่าตกรุ่นได้ โอเคครับคนเสีย
ชิมแล้วเหรอ
กินแล้วอร่อยเลย
สองนาทีเออ ดูดิทำข้าวกล่องขายได้เลยนะเนี่ย
แต่แดดำแต่แดดีแดดีดำแต่ดีดำแต่แดดีแดดีดำภูมิใจจริงๆ ผัดมากับมือห้าสิบกล่อง ฮ่าฮ่า ได้แล้วนะครับห้าสิบกล่องผัดเสร็จทันเวลาพอดีตอนนี้ เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่งเดี๋ยวเราจะไปแจกละตอนห้าโมงเป็นยังไงไปดู ตามลงไป
ข้าวข้าว ตัวในกล่องให้ก่อนก็ได้
นี่สองคนครับผม สองคนครับ
ให้ให้ลุง ข้าวผัดค่ะ
เออเบอร์คนพิการได้ไหม ครับ กล่องเดียวครับ แต่คนละกล่องก็พอครับแต่คนละกล่อง ขอบคุณครับพี่ไปให้เพื่อนได้ป่ะพี่ ขอบคุณครับ
ให้น้องสองกล่อง
แม่ไม่หรอกนี่เขาสี่คนสิ มีแฟนแล้วก็ยายเขาอีกคน นึง ไปไหวไหม
หมดพอดีเลย โอ้พอดีเลย
ให้คนนี้เลย
พอดีเลย ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบใจมากลูก